กติกาการทำข้อสอบ part แรก ตามล่าหาคู่อยู่ประตูไหน นักเรียนทุกคนจะต้องเลือกคู่จากการทายลักษณะนิสัย คู่ที่ตนเองอยากเลือกจากคำบรรยายที่จะได้รับ ใครเลือกคู่ที่ตรงกัน ก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในทันที ผู้ที่ตกรอบตั้งแต่รอบแรก ก็เตรียมโดนรับการลงโทษไว้ได้เลย
พร้อมไหมฮะหนูแหม่ม
พร้อมค่ะพร้อมมากค่ะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มฟังนิสัยใจคอหรือสเปคของแต่ละคนกันเลยดีกว่านะฮะว่าคนไหนเป็นประตูที่ใช่สำหรับหนูแหม่ม
เฮ้ยแต่เต้น
โอเคนะฮะประตูที่หนึ่งนะฮะฟังให้ดีนะครับสเปคของเขาคนนี้มีอยู่ว่าวัยเยาว์เพิ่งผ่านมาได้ไม่นานราวกับผ่านมาเมื่อวานอะไรแบบนั้นผิวพรรณของเขาเนี่ยผุดผ่องเป็นยองใยเหมือนบุหลันกำลังดั้นเมฆายามโศกเศร้าลอยเลื่อนไปมาราวกับตะวันในเพลามืดมัวความยาวของร่างกายสวนทางกับผู้ชายอย่างสิ้นเชิงส่วนความน่ารักของเขาเนี่ยเต็มสิบมีเงินให้หยิบใช้ได้ฟุ่มเฟือยนิสัยรวยขี้เอาใจถึงคราวมีความรักครั้งใดก็ทุ่มให้หมดใจไม่มีกั๊กแต่พออกหักก็แทบจะชักดิ้นชักงอจนอยากกระโดดน้ำลอยคอกลางทะเลให้ตายไป
ดูรวยเดียวชอบแค่รวยแค่นั้นก็เอาปะชอบเลย
โอเคมาที่สเปคของประตูที่2นะฮะหนูแม่ฟังให้ดีนะ คนที่2สเปคมีอยู่ว่าความหลากหลายคือหนึ่งในความปกติของมนุษย์แต่ผู้คนผู้นี้เนี่ยคือสุดยอดแห่งมนุษย์เลยเพราะเขาได้มีความหลากหลายในตัวตนจิตใจจนกลายเป็นเรื่องพิเศษถึงวัยเยาว์ของเขาจะผ่านมาได้เนิ่นนานและแต่ความหย่อนยานเนี่ยก็ไม่ถามถึงเขาสักเท่าไหร่ตัวเลขเนี่ยมีผลกับการใช้ชีวิตของเขาพอสมควรจนบางทีก็พาชีวิตสรวนจนไม่มีเวลาได้สรานเลยสักทีแต่ก็ดูเป็นคนที่ happy จนคณะตลกเรียกพี่มาเล่นตลกกับผมไหม
ตลกอ่ะตลกเกินไปปะพี่หม่ำปะเนี่ยหรือพี่เทงเนี่ยพี่หม่ำเอ้ยพี่โหน่งแน่เลย
รู้ได้ไงว่าแบบเป็นพี่โหน่ง
ตรงตัวเลขอ่ะใช่ปะ
ทำไม
น้ำหนัก
อ๋อหมายถึงว่าตัวเลขอาจจะหมายถึงน้ำหนัก
เออหรือเปล่า
ตัวเลขอาจจะหมายถึงอายุหรือเปล่า
ก็อายุไม่ค่อยมีผลต่อการใช้ชีวิตปะหนักแน่เลยอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
ถึงเวลาเลือกแล้วพร้อมไหมหนูแหม่ม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะหนูแหม่มเลือกเปิดประตูไหนครับ confirm เลือกเปิดประตูที่
หนึ่งค่ะ
ตามล่าหาคู่อยู่ประตูไหนกับคนแรกหนูแหม่มเลือกเปิดประตูที่หนึ่งได้เจอกับ หนูมิ้น งานนี้ต้องมาลุ้นกันต่อว่าหนูมิ้นจะเปิดมาเจอหนูแหม่มหรือไม่ไปลุ้นกัน
พร้อมไหมครับพี่โอสำหรับเกมแรก part แรกของเรา
โอเค
โอเคครับคนแรกนะครับประตูแรกนะครับฟังให้ดีนะครับสเปคของเขามีอยู่ว่าวัยเยาว์เพิ่งผ่านมาได้ไม่นานราวกับผ่านมาเมื่อวานอะไรแบบนั้นผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใยเหมือนมูหลันกำลังดั้นเมฆายามโศกเศร้าลอยเลื่อนไปมาราวกับตะวันในเพลามืดมัวความยาวของร่างกายสวนทางกับผู้ชายอย่างสิ้นเชิงความน่ารักนั้นเต็มสิบมีเงิน ให้หยิบใช้ได้ฟุ่มเฟือย นิสัยรวยขี้เอาใจ ถึงคราวมีความรักครั้งใดก็ทุ่มให้หมดใจไม่มีกั๊กแต่พออกหักก็แทบจะชักดิ้นชักงอ จนอยากกระโดดน้ำลอยคอกลางทะเลให้ตายไป
กูจำได้แค่อันเดียวคือบูหลันดันเมฆที่อะไรก็ได้อันนี้คือสเปคเหรอเป็นผู้หญิงแบบแนวจีนน่ะแต่ว่าพอดีไม่ชอบ
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราฟังประตูที่ 2 คนที่ 2 ดีกว่าว่ามีสเปคอย่างไรบ้างนะฮะ สเปคของประตูต่อไปนะครับ มีอยู่ว่ารูปร่างสมส่วนเพรียวสวัยดั้งโด่งเหมือนสันในของหมู ผมตรงยาวตั้งแต่คอถึงประตู ตาโตเหมือนร้องอู้หูตลอดเวลา นิสัยใจคอก็น่าคบ เป็นคนร่าเริงสดใส
เป็นคนล่าน
มีความมั่นใจในตัวเองสูง ใส่เสื้อผ้างดงามดั่งนกยูง รวมๆแล้วน่าเชิดชูไม่เบา ความเสียงดังของเขานั้นแรงกล้า ความบ้าของเขาก็ห้ามไม่ไหว แอบแซบลึกๆอยู่ข้างใน ใครคุยด้วยต้องหวั่นไหวแน่นอน แต่ถ้าได้สนิทชิดเชื้อ ก็อาจจะรู้สึกเบื่ออยู่นิดๆ จนเริ่มจะไม่อยากสนิท เพราะกลัวติดความบ้ามาเข้าตัว
ไม่เลือกได้ไหมไม่ชะนีทั้งคู่เลย
โอเคนะฮะ ถ้าพร้อมแล้ว พี่โอเลือกเปิดประตูไหนครับ
ประตูที่สอง
ตามล่าหาคู่อยู่ประตูไหนคนที่สองหนูโอ เลือกเปิดประตูที่สองได้เจอกับ หนูแมม โอ้ my god เรียกว่างานนี้ลุ้นกันที่หนูมิ้นกันแล้วว่าหนูมิ้นจะเปิดมาเจอหนูแมมหรือว่าหนูโอ ไปลุ้นพร้อมกันเลยดีกว่า
พร้อมไหมครับสำหรับเกมแรก part แรกของเรา
พอมากจ้า
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังนิสัยใจคอหรือว่าสเปคของแต่ละคนกันเลยดีกว่า ประตูแรกนะครับ ฟังดีๆนะฮะ สเปคของเขามีอยู่ว่า ความหลากหลายคือหนึ่งในความปกติของมนุษย์ แต่คนผู้นี้คือสุดยอดมนุษย์ เพราะเขามีความหลากหลายในตัวตน จิตใจจนกลายเป็นเรื่องพิเศษ ถึงวัยเยาว์จะผ่านมาแล้วเนิ่นนาน แต่ความหย่อนยานก็ไม่ถามถึงเขาสักเท่าไหร่ ตัวเลขมีผลกับการใช้ชีวิตของเขาพอสมควร จนบางทีก็พาชีวิตสรวนจนไม่มีเวลาได้สลานเลยสักที แต่ก็ดูเป็นคนที่ happy จนคณะตลกเรียกพี่มาเล่นตลกกับผมไหม
คุณรุตจ่ารุตและป้ารุตเป็นคนเดียวกัน ก็นิดนึงแต่ว่ายังไม่ใช่ขอฟังอีกหนึ่งคนก่อน ประตูต่อไป
โอเคประตูที่2นะครับ สเปคของคนนี้นะครับ รูปร่างสมส่วนเพรียวสวัย ดั้งโด่งเหมือนเนื้อสันในของหมู ผมตรงยาวตั้งแต่คอถึงประตู ตาโตเหมือนร้องอู้หูตลอดเวลา นิสัยใจคอก็น่าคบ เป็นคนร่าเริงสดใส มีความมั่นใจในตัวเองสูง ใส่เสื้อผ้างดงามดั่งนกยูง รวมๆแล้วน่าเชิดชูไม่เบา ความเสียงดังของเขานั้นแรงกล้า ความบ้าของเขาก็ห้ามไม่ไหว แอบแซบลึกๆอยู่ข้างใน ใครคุยด้วยต้องหวั่นไหวแน่นอน แต่ถ้าได้สนิทชิดเชื้อ ก็อาจจะรู้สึกเบื่ออยู่นิดๆ จนเริ่มไม่อยากสนิท เพราะกลัวติดความบ้ามาเข้าตัว
คนที่สองคนดีไหมเนี่ย
คนที่สอง
โอ๊ย ต้องเลือกเหรอ เลือกยากจริงแต่ละคน
ฉะนั้นแล้วประตูที่หนูมิ้นจะเลือกเปิดคือประตูไหนครับ
สอง
ตามล่าหาคู่อยู่ประตูไหนกับคนสุดท้าย หนูมิ้น เลือกเปิดประตูที่ 2 ได้เจอกับ หนูแหมมสรุปผู้เข้ารอบในรอบแรก หนูแหม่มได้คู่กับหนูมิ้นผ่านเข้าไปแข่งขันในรอบต่อไปพร้อมกันเลย ส่วนผู้ที่ไม่ถูกเลือก หนูโอก็ต้องตกรอบไป ถือว่า airtime น้อยมากๆ ออกมาแป๊บเดียวก็ต้องจากลากันซะแล้ว แต่เดี๋ยวท้ายรายการมาเจอกันใหม่ พร้อมบทลงโทษนะครับ